NewJeans ขู่ฉีกสัญญากับค่ายต้นสังกัด ADOR มหากาพย์ความขัดแย้งของ Kpop เดินทางมาถึงจุดสำคัญอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อวงเกิร์ลกรุ๊ป NewJeans ได้ส่งคำเตือนอย่างเป็นทางการถึงค่าย ADOR เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ โดยให้เวลา 14 วันในการแก้ไขการละเมิดสัญญาอย่างร้ายแรง หาก ADOR ไม่แก้ไขตามคำเรียกร้องของวง NewJeans ทางวงก็มีแผนจะฉีกสัญญาครับ โดยเอกสารที่ส่งมานะครับระบุถึงข้อเรียกร้องที่ยังไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับในเดือนกันยายนทาง NewJeans เนี่ยเคยจัดไลฟ์สดเพื่อเรียกร้องให้มินฮีจินกลับมาดำรงตำแหน่ง CEO ของ ADOR ครับ ซึ่งแน่นอนว่าทาง HYBE บริษัทแม่ได้ปฏิเสธไปครับ โดยในไลฟ์เดียวกันนะครับสมาชิกวงกล่าวว่า พวกเธอถูกปฏิบัติไม่เหมาะสมจากบางคนใน HYBE และถูกเมินเฉยเมื่อพยายามแจ้งเรื่องดังกล่าวไปที่คิมจูยัง CEO คนปัจจุบันครับฮานินสมาชิกของวงได้ไปให้ปากคำเกี่ยวกับการถูกคุกคามในที่ทำงานต่อหน้าที่ประชุมสภาแห่งชาติของเกาหลีเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ โดยบอกว่ารู้สึกจริง ๆ ว่าบริษัทเกลียดพวกเรา ความขัดแย้งระหว่าง NewJeans กับ HYBE ยืดเยื้อมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมครับ หลังจาก HYBE ปลดมินฮีจินออกจากตำแหน่ง CEO และยกให้คิมจูยอนขึ้นดำรงตำแหน่งดังกล่าวแทนครับ โดยล่าสุด ADOR ได้ออกมาตอบสั้นๆ ว่าได้รับเรื่องร้องเรียนแล้ว และกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบให้แน่ชัด เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา และรักษาความราบรื่นระหว่างค่ายกับ NewJeans ต่อไป และยังปฏิเสธข่าวลือที่ว่ามินฮีจินกำลังคุยกับอีกบริษัทหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวโยงกับญาติของศิลปิน โดยล่าสุดนะครับ NewJeans ได้มีโอกาสไปปรากฏตัวในที่สาธารณะครั้งแรกหลังจากยื่นคำขาดกับ ADOR ครับ โดยได้มีโอกาสไปร่วมงาน Korea Grand Music Awards และชนะรางวัลใหญ่ของงานอย่าง Grand Artist Award ครับ ซึ่งกลายเป็นกระแสเพราะ speech รับรางวัลของพวกเธอได้มีการพูดขอบคุณมินฮีจิน และมีการพูดยืนยันอย่างเป็นทางการว่า NewJeans จะไม่มีวันตาย ซึ่งศิลปินอื่นๆที่ร่วมงานก็ปรบมือให้กำลังใจพวกเธอพร้อมๆกันครับ